สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ วันนี้แอดมินจะมาสรุปในแนวทางฮานอย สองนอยนะคะพี่น้องจ๋าว่าเข้าหรือหลุดนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุไม่ถึงสิบแปดปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า ดูสิพี่น้อง สี่ ไปเอาสี่ สาม สี่ สี่เฉยเลยพี่น้องไม่เอาสี่ สองหลุดเลยพี่น้องดูสิคะพี่น้องจ๋า มาแค่หนึ่ง สอง สอง หนึ่งเนี่ยทุกอย่างต้องไปกลับเนี่ย นอกนั้นคือไม่มาเสียดายจังเลยพี่น้องไม่งั้นก็จะมาตรงๆแต่ไม่เป็นไรเข้าหนึ่งคู่นะคะพี่น้องทุกอย่างก็ต้องไปกลับนะคะแอดมินก็จะย้ำทุกครั้งเลยนะในคลิปนะคะพี่น้องจ๋า โอเคนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมวันนี้กันเลยจ้า วันที่ สิบ เจ็ดเดือนสี่ ปีหกสิบสี่นะคะพี่น้องจ๋า ฮานอย สองนอยนะคะ ตัวเลขที่แอดมินคำนวณนะคะ จะเป็นห้า เก้านะคะพี่น้องจ๋าวิ่ง เด่นนะคะ เรามารูดห้ากันนะคะ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ดูสิพี่น้อง ลบก่อนแป๊บหนึ่งนะคะกราบขอโทษขออภัยนะคะเขียนตรงนี้แล้วมันมาชนตรงนี้พี่น้องจ๋า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าหก ห้าเก้านะคะ มารูดเก้ากันนะคะเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าหก เก้าแปดนะคะทุกอย่างต้องไปกลับนะคะแอดมินก็ย้ำทุกครั้งเลยนะคะถ้ามาตัวกลับก็คือเข้าเหมือนกันนะคะพี่น้องจ๋าตัวเลขที่แอดมินชอบนะคะจะเป็นห้าสี่กับเก้าสองนะคะ เรามาตีตารางกำลังวันกันนะคะจะเป็น เจ็ด หก สอง สี่นะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะพี่น้องจ๋าก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากช่องเล็กๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องด้วยนะคะฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องสาวโซ่ทำคลิปต่อๆไปนะคะพี่น้องจ๋าขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆกันทุกคนนะคะสวัสดีจ้า